ถ้าจะให้เมืองไทยน่าอยู่เนี่ย ประเด็นแรกต้องมองอยู่ที่ จิตใจก่อน คือว่าจิตใจของคนไทยเนี่ยถ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมะ มีวัฒนธรรมที่ดีงาม แล้วก็มีน้ำใจ ก็คิดว่านี่คือเอกลักษณ์และก็ความดีของคนไทยที่มีมาณวันนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องของคุณธรรม จะเรียกว่าเป็นวิกฤตก็ได้ โดยเฉพาะยิ่งวิกฤต ในหมู่คนที่เป็นผู้นำของสังคม คนที่เป็นผู้นำองค์กร จำเป็นจะต้องรักษาซึ่งคุณธรรม และถ้าเกิดว่าผู้นำทุกสถาบันทุกองค์กรทำอย่างนี้ได้เราก็จะเห็นว่า ประเทศไทยนี่น่าอยู่ทีเดียว สิ่งที่สำคัญคืออยากจะให้ทุกคนช่วยกันรักประเทศไทย รักประเทศไทยมากกว่ารักตนเอง เราจะต้องเสียสละ เราต้องคิดว่า อะไรคือผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ และเมื่อเป็นอย่างนั้นเราจะต้องถอยตัวเราเองออกไปเพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอดได้ งั้นการตัดสินใจเนี่ยขอให้ตัดสินใจอย่าอยู่บนพื้นฐานของ อำนาจ หรือว่าผลประโยชน์ ของตนเองหรือของพวกพ้องกันแล้วแต่จะเป็นการตัดสินใจที่ผิดขอให้ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แม้ว่าตัดสินใจไปแล้ว คนอื่นเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรืออาจจะต้องเจ็บปวดบ้าง แต่ว่าการตัดสินใจนั้นจะถูกต้องเสมอและในที่สุดจะทำความ สุขกายสุขใจและผลประโยชน์ให้กับสังคม ในฐานะที่เป็นประมุขนะครับก็พยายามที่จะสร้างสันติเป็นความกลมเกลียวระหว่างศาสนา ใช้คำว่าศาสนาสัมพันธ์ มติของศาสนาสัมพันธ์ก็คือ ความเป็นหนึ่งเดียวในความแตกต่างหลากหลายเพราะนี่คือธรรมชาติและเป็นความสวยงามซึ่งเราจะต้องยอมรับไม่เอาตนเองไปเป็นเกณฑ์ไปเป็นมาตรฐานในการตัดสินผู้อื่น ให้คนอื่นก็มีอิสระในความ อยู่ร่วมโลกเดียวกันกับเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน